French Kit ช่อง YouTube สำหรับเรียนภาษาฝรั่งเศสทั้งฟังพูดอ่านเขียน
On y va!
La météo ดินฟ้าอากาศ อากาศ le temps ท้องฟ้า le ciel พระอาทิตย์ le soleil ensoleillé ดาว une étoile étoilée เมฆ les nuages nuageux ฝน la pluie pluvieux สายฟ้า un éclair พายุฟ้าคะนอง un orage ลม le vent venteux หมอกควัน le brouillard brumeux พระจันทร์ la lune สายรุ้ง l'arc-en-ciel ร้อน chaud หนาว froid แห้ง sec เปียก mouillé ฝนตก pleuvoir หิมะตก neiger หิมะ la neige เย็น frais ฤดูกาล les saisons ฤดูใบไม้ผลิ le printemps ฤดูร้อน l'été ฤดูใบไม้ร่วง l'automne ฤดูหนาว l'hiver ต่อไปเรามาดูประโยคเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศกันนะคะ ชาวฝรั่งเศสให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเลย เรามาดูกันว่าเขาพูดยังไงกันบ้างในการคุยเรื่องดินฟ้าอากาศ ประโยคแรกนะคะ ถ้าอยากถามว่าอากาศเป็นยังไง ให้ถามว่า Quel temps fait-il? การตอบก็ตอบได้หลายแบบนะคะ ถ้าจะตอบว่าอากาศดี แบบท้องฟ้าโปร่งอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตอบว่า il fait beau หรือถ้าอากาศเย็นก็ตอบว่า il fait frais ถ้าจะตอบว่าอากาศหนาว ให้ตอบว่า il fait froid อากาศร้อนตอบว่า il fait chaud ถ้าหิมะตก ตอบว่า il neige ฝนตก ตอบว่า il pleut.